สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับ หรือว่า ต้นfigนะครับ ก็มะเดื่อฝรั่งนะครับ ก็เป็น ไม้ผลที่ ให้คุณค่าทางสารอาหารกับร่างกาย มากนะครับ ก็เป็นผลไม้อันดับต้นๆนะครับ ที่ เขานิยมปลูกกันในกระถางนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการปลูกมะเดื่อฝรั่งในกระถางให้มีลูก ดก เต็มต้นแบบนี้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เป็นการเลือกกิ่งพันธุ์และก็สายพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์ที่จะนำมาปลูกนะครับ ก็ต้องเป็นกิ่งพันธุ์ที่ แนะนำเป็นกิ่งพันธุ์ที่นำมาจากการตอนนะครับ การตอนกิ่งเนี่ยระบบราก จะดีแล้วก็อัตราเปอร์เซ็นต์การรอดเนี่ยจะดีกว่าการชำจะดีกว่าการปักชำนะครับ ก็สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่ ควรนำมาปลูกนะครับ ก็ควรเลือกเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะกับบ้านเรานะครับ อย่างต้นนี้เป็น สายพันธุ์อิรักกี้นะครับ ก็ ทนกับสภาพ แดดสภาพอากาศบ้านเราได้ดีนะครับ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้มะเดื่อฝรั่งของเรา ตกดกและติดลูกนะครับ ก็คือการเลือกกระถางและการใช้วัสดุปลูกนะครับ กระถางกระถางก็ควรเป็นกระถางที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ อันนี้เป็นกระถาง ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็วัสดุปลูก วัสดุปลูกก็ควรเป็นวัสดุที่มีคุณภาพนะครับ เป็นวัสดุที่ พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น ดินใบก้ามปูนะครับ เป็นดินใบก้ามปูนี่เหมาะกับการปลูกไม้ปลูกพืชทุกชนิดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนประกอบอีกตัวนะครับ ที่จะช่วยให้ดินของเราร่วนและก็สามารถ กักเก็บความชุ่มชื้นในดินได้นะครับ เนื่องจากปลูกบนดาดฟ้านะครับ ความชื้นในดินก็ต้องมีพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็น ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ก็เป็นตัวที่ทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงสมบูรณ์และก็ออกลูกได้ดีนะครับ นี่ครับ เมื่อเราเลือกกระถางที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ผมเลือกใช้กระถาง ยี่สิบ นิ้ว บวกกับวัสดุปลูกที่คิดว่าเหมาะกับต้นมะเดื่อมากที่สุดนะครับ ก็เนี่ยครับ ปลูกมาประมาณ สี่ เดือนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์อิรักกี้นะครับ ก็ลูกจะไม่ใหญ่มาก แต่ลูกเขาจะดกนะครับ วันนี้อันนี้ครับเป็นการอัปเดตผลการเจริญเติบโตของต้นมะเดื่อในระยะเวลาการปลูก สี่ เดือนนะครับ นี่ครับได้กินแล้วครับ ปลูกแค่ สี่ เดือนเอง ก็ลูกก็ไม่โตมากนะครับ แต่ นี่ครับจุดเด่นของเขาก็คือมีลูกดกแล้วก็ ติดลูกทั้งปีเลยนะครับสำหรับ มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้ ส่วนอีกตัวนึงครับ ส่วนประกอบที่จะทำให้มะเดื่อฝรั่งของเราดกนะครับ ก็คือการตำแหน่งการวางกระถางและก็การให้น้ำนะครับ นี่ครับ ลักษณะการวางกระถางของผมนะครับ เป็นการเลี้ยงบนดาดฟ้านะครับ ดังนั้น ลักษณะนี้แดดช่วงเช้าจะไม่โดนนะครับ ก็จะโดนครึ่งวันหลังประมาณบ่ายโมงจนถึงตอนเย็น การเลือกสายพันธุ์จึง มีความจำเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะทำให้ต้นมะเดื่อฝรั่งของเราอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ สายพันธุ์อิรักกี้เป็นสายพันธุ์ที่ทนต่อสภาพบ้านเราได้ดี โดยธรรมชาติของต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับ เขาจะชอบแดดช่วงเช้าแล้วก็แดดช่วงเย็นนะครับ ช่วงเที่ยงๆเขาจะไม่ชอบนะครับ เป็นไม้ที่ชอบเพียงแค่แดดรำไรนะครับ ช่วงเช้าหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ช่วงเย็นหนึ่งชั่วโมง แต่อันนี้โดนประมาณครึ่งวันนะครับ ส่วนการให้น้ำนะครับ การให้น้ำ การปลูกบนดาดฟ้าก็ควรจะให้น้ำ วันละครั้งนะครับ ในช่วงหน้าร้อน แต่ถ้าเป็นหน้าฝนอาจจะไม่ต้องให้เลยนะครับ มะเดื่อฝรั่งเป็นไม้ที่นี่ครับ สามารถ เลี้ยงง่ายนะครับ ปลูกง่าย อันนี้เป็นการปลูกในกระถางนะครับ ก็ส่วนมากแล้วมะเดื่อฝรั่งก็นิยมปลูกกันในกระถาง ปลูกกันในเข่ง แล้วก็ปลูกกันใน ท่อหรือบ่อซีเมนต์เป็นเป็นท่อท่อซีเมนต์ ก็อันนี้ปลูกเป็นดาดฟ้าก็ ผมเลยใช้เป็น กระถางนะครับ เพราะว่าจะเคลื่อนย้ายได้ง่ายและก็ มันเหมาะกับการปลูกบนดาดฟ้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปลูกมะเดื่อฝรั่ง ลงกระถางวางบนดาดฟ้าให้เขามีลูกดกนี่ครับ ได้กินตลอดนะครับ ตั้งแต่หลังจากสี่เดือนที่ปลูกมานะครับ ก็มีลูกนี่ครับ เป็นมะเดื่อที่ลูกดกมากนะครับ สายพันธุ์นี้ แต่อันนี้ไม่ได้ห่อนะครับ ดูเหมือนจะมีพวกแมลงมาเริ่มเจาะแล้วนะครับ อ่า เหมือนจะมีแผลจากการเจาะของแมลงวันทองหรือแมลงอะไรสักอย่างนี่แหละครับ อ่า อันนี้เราก็ควรต้องห่อนะครับ ต้องห่อ เพื่อให้ได้ ผลผลิตที่สมบูรณ์ ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปของคนรักเกษตรกันตลอดมานะครับ